เต็มแล้วนะครับหนึ่งคันรถนะครับ
แน่นะ
ที่เหลือใส่น้ำแข็ง
อาร์ตเอา อาร์ตเอาเหล้าให้เขาไป
เหลือใส่น้ำแข็ง
เหล้าเขาอยู่ไหนอะเหล้าเหรอเหล้าขวดนี้อะ
แล้วเป็นไงวะ
เหล้าเหรอ
มันให้เอาถุงมือมาเนี่ยนะไปลอกกระสอบมันเนี่ยนะ แจ๋ว
ใส่น้ำแข็งนะครับ สักสิบกระแป๋ง
พอแล้วผมเนี่ยไม่กลับไปแม่งก็หนาวเงี้ยว่ะ
อากาศเย็นๆอาจจะใส่น้อย
มันใส่มีแต่ปลา
กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านมาดู อีกบ่อหนึ่งของเพื่อนสายยันบ้างเนาะนะครับ อ่ะด้านหลังผมนี่เป็น ท่อสูบน้ำนะครับ ท่อสูบน้ำซิ่งอ่ะประมาณนี้นะครับ เป็นอีกลูกหนึ่งก็ลูกกว้างๆประมาณกันนะครับประมาณสัก แปดเก้าไร่ประมาณนี้นะครับคือน้ำนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอสำโรงเกตเวย์อยู่นะครับ อ่ะอยู่ใกล้ๆโรงงานเกตเวย์เนี่ยซิตี้เนี่ยนะครับโรงงานโตโยต้าโรงงานอีซูเนี่ยแหละครับ ท่อสูบน้ำเรียบร้อยนะครับนะครับก็นี่เป็น <laughs> อ่านี่เจ้าของปลานะครับ นี่คือเพื่อนสายยันเจ้าของปลานะครับ อ่ะนี่ทั้งสองทั้งสองท่านนี้นะครับ อันนี้เป็นท่อสูบน้ำซิ่งนะครับตัวหนึ่งหลายแสนนะครับเจ็ดแปดแสนนะครับสร้างมาเนาะนะครับ นี่ คนงานก็ ลากมาแล้วนะครับ ลากมาเข้าฝั่งแล้วนะครับลากอวนมาเข้าถึงฝั่งนู่นนะครับ คนงานคนนึงอยู่นู่นไอ้นี้เดี๋ยวก็จะเอาไว้ออกปลานะครับติดเครื่องแล้วพุ่งไปเหมือนเดิมนะครับ นู่นนะครับหางอวนอยู่นู่นนะครับ อ่ะนู่นสามสี่คนอยู่นู่นนะครับนู่นคือหางอวนนะครับ อ่ะก็จะตลบอวนมาเรื่อยๆนะครับ ก็อวนเขาก็จะแผ่ไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เวลาตักปลาก็จะตัดเอาไปทีละครึ่งละครึ่งนะครับทีละคันรถคันรถนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักหกโมงยี่สิบ นะครับหกโมงยี่สิบได้นะครับ นี่เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับนะครับ ขึ้นติดต่อกันเลยนะครับน้ำก็จะมาประมาณเปิดมาวันที่สองนะครับน้ำจะเขื่อนนะครับ ที่สองนี่ถึงบ้านผมนะครับจะถึงตรงนี้ก่อนตำรงนี่ถึงก่อนอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ยามเย็นๆที่ อำเภอสำโรงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เกตเวย์ซิตี้ใกล้ๆกันติดๆกันนะครับ เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ บ้านผมก็ไม่เชิงว่าจะหนาวนะครับคืออากาศเย็นๆเฉยแต่ไม่มีลมนะครับดีอย่างมันไม่มีลมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ นี่นะครับ บรรยากาศก็แกมีเครื่องเล็กๆวิ่งน้ำออกจากหลอดอยู่นะครับเสียงเสียงดังอยู่เนี่ยนะครับส่วนเครื่องใหญ่เขานี่ยกยก ยกดันไฮดรอลิกยกตัวไว้นะครับแล้วก็ขึ้นไว้แบบนี้นะครับ มาดูตอนตักปลาขึ้นแล้วเนาะตอนนี้รถน้ำแข็งนะครับสองคันนี้กำลังกำลังเตรียมอยู่นะครับรถน้ำแข็งกับรถบรรทุกปลานะครับมาดูกันหน่อยเนาะนะครับ นี่คือรถบรรทุกปลา ท่อสูบน้ำนะครับ ท่อสูบน้ำซิ่ง โน่นรถบรรทุกปลากับน้ำแข็งคู่กันนะครับรอ คนงานรอแขกแป๊บนึงนะครับในคนงานกำลัง ตลบรบอวนมาแล้วก็จะตัด นะครับเนี่ย ตอนนู้นนะครับจะจะตัดมาเนาะจะตัดมาประมาณทั้งหนึ่งคันรถหนึ่งคันรถนะครับ มาคนงานก็รวบอวนมาเรื่อยๆนะครับ รวบอวนไปที่นู่นนะครับตรงตูดท่อนะครับตรงนู้นนะครับจะขึ้นตรงถังเหลืองๆนะครับนะครับ ตรงเนี้ย สักสิบเมตรเนี่ยตรงเนี้ยมันมันสองสามคันรถเลยนะครับ แกจะเลี้ยงปลาเก่งมากนะครับสายันนี่ถือว่า เป็นมือโปรของการเลี้ยงปลาเลยก็แล้วกันนะครับ คือธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้วก็มีประสบการณ์เลี้ยงกันมานานนะครับ อ่ะจะ นี่คือออก ออกไว้นะครับไม่ใช่ติดน้ำเล่นๆให้สวยงามไม่ใช่นะครับคือออกปลานี่คือหัวหน้างานนะครับ ก็จะออกปลาไว้อย่างนี้นะครับ ไหนดูตัวนี้นะครับมาดูบ่อลูกนี้ไหนดูตัวปลา ประมาณนี้
แต่คนงานชุดนี้ก็ไม่ค่อยกินเหล้าแล้วเราก็พอจะรู้อยู่
ถ่ายรูปไว้ก่อน อ่ะนี่ใน คนรถก็ตักน้ำแข็งใส่นะครับในนี้มีออกนะครับนี่คือถังออกซิเจนนะครับ
อย่าเพิ่งเอา
อ่ะนี่คือถังออกซิเจนนะครับ
เทปลาไปก่อนเดี๋ยวมันขัดจังหวะหมดเลย
เออเออ
มันเทปลาจบคันไปก่อน
ใช่ใช่ นั่นมันงองแงงงองแงงอ่ะมัน เริ่มแล้วนะครับปลานิลนะครับ ปลารวมเนาะ ปลาอายุเจ็ดเดือนเท่ากันนะครับแต่ย่อมกว่าบ่อเมื่อกี้นี่หน่อยนะครับ
แสนสี่ก็พันมั้ง นี่ดิ น้ำมันลุก ที่ร้านไม่ดีขนาดนี้ไอ้ต้อยบอกไปซื้อก่อน เอาไปใช้ได้ ใช้ได้ แต่ ใช้ทำไมมันตะกร้อมันไง
เนี่ยซื้อซื้อไปตกแต่ซื้ออย่างเงี้ยเราที่รักเขาถึงเราใช่ไหมเนาะ มันมันได้เยอะอะเนาะ ไปไปเลี้ยงเอาหน่อย สักยี่สิบวันก็ตกได้ใช่ไหมได้ไหมประมาณเนี้ยเนาะ อืมอืม อืม แล้วก็ ได้ว่า
ให้ไปดับเครื่องเบา เฮ้ย
มาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นก็ออก ออกไว้อยู่นะครับ ตรงระหว่างท่อก็ออกไว้อยู่เนาะ น่าจะครึ่งคันรถแล้วนะครับ
โอ้โหสามคนที่แล้วไอ้ตับไปถูกตัว
ไม่
นี้แม่งจะเดือดแล้ว เดี๋ยวให้ผมเลย เดี๋ยวก่อนใส่ข้างหลังก็ได้ เค็ม ตัวใหญ่ๆมันก็ทำปลาเค็มได้ชิบหายแม่เอาตัว แม่งน้ำ ป่วย นะ หนีหาเอ้ย บอกใจเลย ป่วยได้ตัวคล้ายปลาเค็ม ตัวใหญ่มันทำได้
เนี่ยปลาก็ไฟนี่แหละสนิทไปเลย
ไป
นี่ก็หอมเลยนะ
เต็มแล้วนะครับหนึ่งคันรถนะครับ
แต่ยืนไม่ แค่นะ
เหลือใส่น้ำแข็ง
อาร์ตเอา
น้ำแข็งนะครับ สักสิบกระแป๋ง
พอแล้วผมเนี่ยไม่กลับไปแม่งก็หนาวเยอะว่ะ
อากาศเย็นๆอาจจะใส่น้อย
มันใส่มีแต่ปลา
หนึ่งคันรถผ่านไปนะครับ
ตาห้าคนเนี่ยแล้วรถวัว
ก็ยังออกอยู่นะครับ
ใส่
คนงานก็พักแป๊บนึงนะครับ
เขาใส่ไปลงแพแม่อะไรไม่ใช่
ไปหนึ่งคันรถ ไปเลยนะครับ หนึ่งคันรถผ่านไป วันนี้นะครับบ่อลูกนี้ นี่น้ำแข็ง คันที่สองถอยมาแล้วนะครับ คันที่สอง
อ่าทำไร อีก อีก เออ
ใส่น้ำมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำแข็ง นี่น้ำแข็ง คือปลา สักหนึ่งคันรถได้นะครับ ออกไปนะครับ อ่ะคนงานเตรียม สวิงแรกมา ที่สอง ที่สาม
มือปืนนะมือเนี่ย ผมจะโดนหัวใครอ่ะ
คันที่สองนะครับมาดูนะครับว่าจะได้สองคันไหมตรงนี้นะครับ กระชับเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ เสียงเครื่องปิดอยู่นู่นคือออกปลาไว้นะครับ
ถังแม่งรั่ว
ท่อก็ยกไว้อย่างนี้นะครับเหลือก้นบ่ออีกนะครับนะครับก้นบ่อนู่นด้านหลังนู่นเนาะ ตรงนี้น่าจะได้คันรถนะครับ
มันรั่ว
พี่อาใจเย็นโอ้โห
แต่ยังเปิดนะได้ได้ เปิดสิบคนตั้งแต่เปิด ด้านหลังนั่นคือเครื่องออกนะครับพ่นน้ำไว้นะครับ
สำคัญแล้วต้องเอาอันเนี้ย
วันนี้คนงานค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
คาบ่อไปเลยอ่ะ
วันนี้คนงานค่อนข้างแข็งแรง
เด็กเด็ก
เสาไฟอ่ะ
นะมันมันมีทั้งเด็กทั้งคนโตอ่ะ
โตกับหลาน ไปวันแรก ไปแรกก็โดนก็ได้
ปลาอยู่ในหลุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแป่งลึกนะครับ เป็นหลุมอยู่
เหลือบางงานเยอะ
ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เกือบเต็มแล้ว
แค่ไหนบอกนะ
ตรงนี้น่าจะสองคันรถกว่านะครับหนึ่งคันรถไปแล้วนะครับ
ถ้าซื้อของประมาณนี้
ตักพอแล้วนะครับเต็ม
เดี๋ยว กูไปเรื่องของมามาได้อยู่แล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
โล
สามโลจะขายตังค์เท่าไหร่
นี่ไง
อ่ะสาดน้ำแข็งนะครับ
สาดไป
เรียบร้อยหนึ่งคันรถผ่านไปสองคันรถแล้วนะครับนะครับ
แม่
ยังเหลือปลาอยู่พอประมาณนะครับ
ยาวเรานี่มัน มีอะไรง่ายเดป่ะเนี่ย
อีกสัก อีกสักครึ่งคันรถได้นะครับ ท่อสูบน้ำก็ติดแล้วนะครับ รอก้นบ่อ
ไปเลยป่ะไม่ต้องรอหัวหน้าบอยก็ลอง เอาตังไปเลย
รอก้นบ่อเลยนะครับ ไปเรียบร้อยนะครับ มัดเรียบร้อย คันที่สอง ไปเลยนะครับ เสียงหวานเจี๊ยบ คันที่สองคันที่สามนะครับ คันที่ สามนะครับ
โอ้ย ถ้ามีตัวโลกว่าเนี่ย เออ
เตรียมน้ำมาเรียบร้อย จะออกไปนะครับให้มันมีความเย็นนะ
ต่อมาต่อมาไทย ต่อมาครับ ขวามามันถอยมาลง ลงไม่แอบแอบแม่ตรงนั้นก็ลงได้ อ้าวเอส